สวัสดีครับผมพบกับพ่อไก่นะครับ กับไส้กรอกแม่ไก่นะครับ ในงานครัวคุณต๋อยนะครับ พบกันที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าวันที่ 16 ถึง 22 นี้นะครับ เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องที่อยากทานไส้กรอกแม่ไก่นะครับ มาที่งานครัวคุณต๋อยนะครับ อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เลยนะครับ 7 วันนะครับ 16 ถึง 22 เรียนเชิญนะครับ ขอบคุณครับผม
ก็ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะคะพิธีกรจากรายการครัวคุณต๋อยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องที่ได้มาร่วมงานกันในวันนี้ และแน่นอนที่สุดต้องขอขอบคุณเซ็นทรัลปิ่นเกล้า
ใช่
ใช่ค่ะ
คุณทุกๆคนนะครับ1 ปีที่เรามาพบเจอกันที่นี่ ทุกคนก็จะมอบความรักความเมตตาให้กับครัวคุณต๋อย และที่สำคัญนะครับ ทุกๆปี เราก็บอกแล้วอาก็สัญญากับทุกคนว่าจะพัฒนา แล้วก็จะนำร้านนำความอร่อยมาให้กับทุกๆคนถึงที่
ครับผม
ใช่อร่อยมากๆและร้านค้าในวันนี้ต้องบอกว่าเยอะ
เยอะมาก
90 นะฮะวันนี้ 90 ร้านครับ ร้านละ 5 เมนูเป็นอย่างน้อย 9 5 45 450 เมนูนะฮะ
ว้าว
ที่อยู่ที่นี่7วันเป็นโอกาสของท่านเต็มๆเลยครับ ความอร่อย และที่สำคัญที่สุดก็จะพูดเสมอว่า เราคุกสดนะครับ
ใช่ฮะใช่ครับคือเป็นครัวร้อน
ใช่
ด้านนอกนะครับ เราไม่มีคำว่าเหมือนกับ
เอามาจากบ้าน
ทำมา2 วันแล้วแล้วก็มาอุ่นแล้วก็ขายตรงนี้
ไม่มี
ไม่ใช่
ทำร้อนที่นี่แล้วอยากจะบอกอีกครั้งหนึ่งว่า ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่ลงอยู่ตรงนี้นะครับ สิงห์เหนือเสือใต้ นะครับ อร่อยทั้งภาคเหนือ อร่อยของภาคใต้ อร่อยของภาคตะวันมารวบรวมกันที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าเพราะฉะนั้น
ครับ
ใช่
มันเป็นโอกาสดีมากๆครับ ตั้งแต่วันนี้ถึง 22 สิงหา
ใช่เลยค่ะ
มาได้ทุกวันครับ
เอาเป็นว่าตอนนี้นะคะ เดี๋ยวขอพาทุกท่านค่ะเข้าสู่ช่วงของพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการสำหรับงานครัวคุณต๋อยยกทัพณเซ็นทรัลปิ่นเกล้าค่ะ
ครับ
เอาละค่ะทุกท่านในวันนี้นะคะ ทุกท่านที่อยู่ในงานครัวคุณต๋อยยกทัพคุณได้เป็นส่วนหนึ่งในพิธีเปิดของเรา เพราะฉะนั้นถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามานับถอยหลังพร้อมกันเลยค่ะ เริ่มที่
5 4
5 4 3 2 1
เริ่มเลย
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณมากๆครับผมครับผม
ขอบพระคุณค่ะ